สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกกว่าทุกวันหรือกว่าทุกครั้ง คืออัดคลิปตอนเช้า นานๆที่จะอัดคลิปในเวลากลางวันหรือตอนเช้าอะไรอย่างนี้สักครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะอัดคลิปในช่วงกลางคืน <laughs> โดยแล้วก็โดยเฉพาะเที่ยงคืนนะครับ นี่วันนี้ผมมีงานที่จะต้องทำซื้อไม้มาเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะทำชั้นทำโต๊ะทำอะไรหลายอย่าง ก็เลยเข้ามาอยู่ในห้อง เอ่อ เวิร์กช็อปนะครับ นะอุปกรณ์เกี่ยวเวิร์กช็อปส่วนข้างล่างไม่ใช่นะครับ เป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกาย ครับ ก็มีน้องๆหลายคนถามมาว่าพี่เสือทำอะไร มีอะไรที่พอจะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ไหมนะครับ ก็ต้องต้องอธิบายเรื่องงานของผมนะครับ ซึ่งงานของผมเนี่ยจะบอกว่าง่ายมันก็ง่าย จะบอกว่ายาก โอ้ มันยากเหลือเกิน จะบอกว่ามันไม่เห็นมีอะไร อืม มันก็ไม่มีอะไรครับ หรือจะบอกว่า โอ้โห ทำไมมันเยอะเงี้ย มันก็เยอะอย่างนี้จริงๆครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ผมทำเรื่อง saving energy ขอให้ลืมเรื่องโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าผมนี่โซลาร์เซลล์มาก่อนเลย ซึ่งไม่ใช่เลย ผมไม่ได้ทำโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ นอกจากมีงานโปรเจกต์ นั่นแหละจะทำสักครั้งหนึ่ง แต่ส่วนงานบ้านงานแคมปิ้งงานอะไรพวกนี้ ผมทำฟรีสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วโดยเฉพาะกับพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยผมไม่พยายามจะไปไปรบกวนเงินทองที่อยู่ในกระเป๋าเลย เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าโอ้พี่เสือมาเพราะอยากได้สตังค์พวกเรา ก็เลยมานั่งคุยเรื่องพวกนี้ผมระวังเรื่องพวกนี้มากนะครับ หลายคนที่รู้จักผมและที่ผมเคยได้รับความช่วยเหลือจากผม จะรู้เลยว่าการช่วยเหลือของผมนั้นเนี่ย ผมให้อย่างเดียว ผมไม่เคยรับเลย เพราะผมถือว่าผมช่วย เมื่อช่วยก็ต้องให้ครับ อืม ถ้ารับความช่วยเหลืออันนั้นต้องขอครับ อ่าแล้วนะครับ ก็เคลียร์ตรงนี้แล้วกัน ไปนอกเรื่องไปยาวละ งานของผมก็เอาง่ายๆครับ มี มิสเตอร์จอห์นนะครับ สมมุตินะครับ ชื่อก็สมมุตินะครับ ฟังน้องกบมโนมาก พักนี้ก็เลยชักจะมโนกันไปเยอะเหมือนกันนะครับ สมมุติว่ามี มิสเตอร์จอห์นสร้างโรงงานขึ้นมา จริงๆเวลาสร้างโรงงานเนี่ย ช่างก่อสร้างนะครับ หรือบริษัทก่อสร้างเนี่ย ผมก็จะดีลกันอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นโรงงานเปล่าๆเลย หรือไปซื้อโรงงานเปล่าๆมา แล้วก็ต้องการรีโนเวทปรับปรุงเพื่อใช้ เริ่มต้นมันก็ต้องมีไฟถูกไหมครับ โรงงานไม่มีไฟมันอยู่ไม่ได้ มันจะอยู่ยังไงอะครับ ในโรงงานต้องมีไฟมีน้ำมีอากาศสามอย่างนี้แน่นอน นะครับ คือ สี่ เอ็ม ต้องมีครบนะครับ คนที่เรียนบริหารมาพูดว่า สี่ เอ็ม คงจะทราบดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Man Machine Management นะครับ มีหมด Money ฮะ ต้องมีครบหมด ไม่นั้นทำธุรกิจไม่ได้ เมื่อผมได้รู้จักนายจรและมิสเตอร์จรบอกอ่ะ คุณธินกรช่วยหน่อย ช่วยติดตั้งระบบไฟฟ้าให้ผมหน่อย แล้วก็ทำระบบไฟฟ้าแบบ Saving Energy นะ ไม่ใช่ติดตั้งระบบไฟฟ้าเสร็จแล้วไปเลย ไอ้อย่างนั้นใครก็ทำได้ แต่ติดตั้งไปด้วยแล้วประหยัดพลังงานไปด้วยเนี่ย เริ่มยากครับ หนึ่งเลยเนี่ยผมจะติดตัว ติดตั้งออกแบบนะครับ ติดตั้ง ระบบ ของเขาเรียกว่าอะไร ระบบหม้อแปลงไฟฟ้า ที่เรียกว่าเราต้องระบบไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอาหม้อแปลงไฟฟ้าไปตั้งแล้วใช้ได้เลยไม่ใช่ครับ พอติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าเราต้องคำนวณกับว่าโรงงานนี้มีเครื่องจักรเท่าไหร่ แล้วคุณใช้ไฟเท่าไหร่ แล้วหม้อแปลงขนาดไหนมันถึงจะ cover ในสิ่งที่คุณต้องการทำหรือต้องการใช้นะครับ เมื่อ cover แล้วเนี่ยพอดึงเข้าโรงงานเป็นสายไฟไปสี่เส้นเนี่ย เส้นหนึ่งสามร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ย มันช็อตตายทันที เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีอุปกรณ์นะครับนะข้างนอกมีภรรยาผมเดินเล่นอยู่ <laughs> ทำอาหารเช้าผมก็มานั่งเมาส์ในนี้ครับ ก็ต้องไปคำนวณครับว่าข้างในเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าตู้ main switchboard จริงๆเรียกง่ายๆก็ตู้ เอ็ม ดี บี นะครับ ก็เรียกกันแบบนี้เป็นอันว่ารู้กัน อ่านะครับ ในตู้นั้นก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ควบคุมระบบไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมด ถ้าถามว่ามันคืออะไรก็มองเหมือนเราเราเอาไฟจากมิเตอร์หน้าบ้านเข้าไปในบ้าน แล้วตรงหน้าบ้านแล้วส่วนใหญ่เราก็จะติดไอ้ไอ้กล่องคอน sumer ตรงบันได ก็นิยมติดกันมากครับตรงบันได ซึ่งจริงๆแล้วมันอึดอัดมากเลยไปติดไอ้ตรงบันไดเนี่ย จะขึ้นจะลงไฟอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ระบบไฟก็อยู่ตรงนั้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นไอ้โรงงานก็เหมือนกัน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วครับ ระบบไฟฟ้า นะครับ จริงๆมันมีขั้นตอนเยอะแต่เอาว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมหลังจากนั้นผมก็จะต้องเขียนโปรแกรมควบคุมไอ้ตู้ เอ็ม ดี บี เนี่ยนะครับที่ที่มีระบบไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย ว่ามันไปคุมเครื่องจักรตัวไหนห้องไหนมีทั้งแอร์ทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมันควบคุมอยู่ในตู้นี้ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ไฟตู้นี้คือเป็นตู้ที่สำคัญที่สุด การที่ผมเขียนโปรแกรมเข้าไปควบคุมนั้นหมายความว่าสามารถที่จะมองเห็นพฤติกรรมการใช้งานระบบไฟฟ้าทั้งหมดหรือพลังงานทั้งหมดไม่ว่าพลังงานน้ำพลังไฟพลังงานลมทุกอย่างที่มันอยู่ในตู้นี้ control ได้หมดเลย ก็คือ monitoring ก็คือสามารถดูได้ แล้วเมื่อเราดูเห็นแล้วว่าอะไรเป็นอะไรเราก็สามารถจะควบคุมมันได้จะปิดจะเปิดจะอะไรแล้วแต่จะให้วิ่งช้าวิ่งเร็วนะครับเช่นมอเตอร์มันเร็วเกินไปก็ปรับให้ช้ามอเตอร์มันช้าเกินไปก็ปรับให้เร็วอะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดเนี้ยเมื่อดูได้ ควบคุมได้เราก็สามารถบริหารจัดการได้ไอ้ตรงนี้แหละครับไอ้ตรงบริหารจัดการเนี่ยสมองล้วนๆเลย จริงๆมันก็สมองมาตั้งแต่หน้าโรงงานแล้วตั้งแต่ติดตั้งระบบ ตัว transformer หรือหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วต้องใช้ผมไปแต่ตัวครับเวลาไปพบลูกค้าไม่มีอะไรเลย นั่งคุยเขาแล้วที่เหลือก็คือไอ้ที่พูดไปทั้งหมดคือความคิดของผมทั้งหมดเลย แล้วก็ขายไอเดียของผมให้กับลูกค้าฟังถ้าลูกค้า accept ผมก็ได้ตังค์ลูกค้าไม่ accept ผมก็กลับบ้านแค่นั้นเองครับ เมื่อเรา สามารถบริหารจัดการได้หรือ management มันได้เนี่ยผมก็การันตีตรงนี้ว่าอุปกรณ์ที่ผมติดตั้งทั้งหมดหลังจากที่ผมออกแบบแล้วผมติดตั้งแล้วค่าไฟคุณจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่สนใจว่าค่าไฟคุณจะหนึ่งล้านบาทจะสามล้านบาทจะห้าล้านบาท หรือบางโรงงานที่ผมไปทำมาห้าสิบล้านบาท ผมการันตีอย่างเดียว คือมันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลดลงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สิ่งที่ผมติดตั้งไว้ทั้งหมดผมยกให้เลย ผมไม่เอาคืนเลยไม่ว่าผมจะลงทุนไปกี่ล้าน นะครับแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วผมให้ใช้ไฟฟรีก่อนหนึ่งเดือนจะได้รู้ว่าก่อนที่จะติดตั้งเนี่ย คุณใช้ไฟเดือนละเท่าไหร่ แล้วเมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยคุณใช้ไฟเท่าไหร่ ดูที่ว่า before and after เนี่ยมันแตกต่างแค่ไหนมันลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเดินออกจากโรงงานเลยและอุปกรณ์ตรงนั้นผมให้คุณเลยมันอาจจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลยผมให้ เพราะผมมั่นใจว่าความสามารถของผมนั้นสามารถที่จะลดให้คุณได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอค่าไฟลดเกิดอะไรขึ้นครับ ต้นทุนการผลิตมันลดไง อ่าพอต้นทุนการผลิตลดเกิดอะไรขึ้นครับผมมีความรู้ทางด้านบัญชีด้วย ไม่ใช่รู้แต่ไฟฟ้าไม่ใช่รู้แต่อิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่รู้แต่ คอมพิวเตอร์ไม่ใช่รู้แต่ไอที เออเป็นมนุษย์ที่เป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าไปบริหารจัดการต้นทุนการผลิต ก็ค่าไฟมันลดอ่ะสมมติยี่ห้าสิบล้านเนี่ยมันลดลง ต้นทุนมันลดลงเดือนละห้าล้าน ผมก็ไปบริหารจัดการระบบการผลิตก็ไปนั่งคุยกับ ฝ่ายผลิตหรือ production นะครับ อ่าในนั้นในใน production อาจจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่ก็เรียกมานั่งคุยกันนะ ประชุมกันว่าเฮ้ยระบบอิเล็กทรอนิกส์คุณงี้สำหรับเอาไปควบคุมการบริหารจัดการการผลิตเป็นยังไงนะครับแล้ว ไอ ที คุณจะวางระบบยังไงอ่ะคราวนี้ก็ ต้องเชิญฝ่าย ไอ ที เข้ามาอีกแล้ว แล้วพอเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ต้องเชิญผู้จัดการโรงงานนะครับก็วิศวะอุตสาหการนะครับส่วนใหญ่ผู้จัดการโรงงานก็ เฮ้ยอย่างนี้คุณ accept ได้ไหมทำแบบนี้แบบนี้คุณโอเคไหม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอเข้าไปเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตก็คือเกี่ยวกับระบบบัญชี ผมก็ต้องมีทีมงานเกี่ยวกับระบบบัญชีไป training ให้ลูกค้าทั้งหมดที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยพอติดตั้งเสร็จผม train หมดทุกระบบนะครับ ไม่ว่าจะไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ mechanic ไอ ที บัญชีนะครับและสุดท้ายครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมเมาส์ไปทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีที่อยู่ที่เก็บครับเขาเรียกว่าฐานข้อมูลหรือ Database ประเด็นคือ Database เนี่ยลูกค้ามีแล้วหรือยัง ถ้าเขามี เอส คิว แอล ผมก็บริหาร เอส คิว แอล ให้ถ้าเขามี แซป ผมก็บริหาร แซป ให้ถ้าเขามี Oracle ผมก็ บริหาร Database เกี่ยวกับ Oracle ให้ นะครับแน่นอนคิดสตังค์ครับ ว่าจะต้องบริหารกันเท่าไหร่ยังไงแบบไหนออกแบบระบบยังไงก็ไปออกแบบระบบ Database สิ ในนั้นเนี่ยมีทั้ง Data Miner Data Mining เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ Data Miner มีทั้ง Data Mining Mining นะครับอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ หากันออกมาเพื่อที่จะส่งเสริมการขายอะไรก็ว่ากันไปนี่คืองานของผมทั้งหมดเลย สรุปแล้วนะครับกล่าวโดยสรุปดีกว่าเพราะมันสิบกว่านาทีละ งานของผมทำทุกอย่างครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือสร้างโรงงาน เพราะคุณเข้าไปในโรงงานเนี่ย คุณมองเข้าไปในโรงงานเนี่ยแล้วคุณอยากจะทำอะไรแล้วคิดไม่ออกบอกผมครับ ผมบอกได้เลย ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ เพราะถ้าผมทำไม่ได้ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับผมต้องทำตรงนั้นได้จนหมดครับ แม้แต่ระบบไอ้โรงอาหารหรือแคนทีนเนี่ย นะครับก็คือมีบัตรพนักงานแล้วก็รูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดกินของอาหารได้มีระบบบาร์โค้ดที่จะเข้าไป control ระบบ Inventory ในเอ่ออะไรครับใน warehouse อันนั้นก็ทำด้วยครับแล้วมีบัตรพนักงานพนักงานอยู่ในนั้นหมดนะครับแล้วก็มีฝ่ายการพนักงานเช่นพอเข้าโรงงานรูดปื๊ดเนี่ยบอกเลยใครคนนี้มาทำงานเมื่อไหร่ยังไงถ้าไม่งั้น พอเข้าไปเสร็จคุณเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์คุณ login ปั๊บอ่ะคุณนั่งโต๊ะละ อย่างนี้เป็นต้น เราสามารถควบคุมได้ประมาณประมาณนี้นี่คืองานของผมทั้งหมดนะครับ จะว่าเหนื่อยก็เหนื่อย จะว่าสนุกก็สนุก จะว่า ยากมันก็ยาก แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันมีความสุขครับ ความสุขตรงที่เมื่อทำแล้วเนี่ยลูกค้าเขา สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างที่ เราได้คุยกัน ตรงนั้นแหละผมมีความภาคภูมิใจ เพราะถ้าทำแล้วเขาไม่ประหยัดอันนี้แหละ ผมจะหาความภาคภูมิใจไม่ได้เลย และเวลาที่เราทำได้แล้วเนี่ย เวลาเราไปที่ไหนเวลาเราขับรถผ่านเอ้ยนี่โรงงานผมผมเคยเข้ามาทำนี่เอาเมาส์ไปอย่างนี้อีก แล้วพอทำระบบประหยัดประหยัดพลังงานตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย เขายังมีเงินเงินเหลือ อ่า เอางี้ไหมผมก็ถามเจ้าของโรงงานเลยเนี่ยหลังคามันว่างอยู่จะติดโซลาร์เซลล์ไหมเห็นไหมครับงานเพิ่งงานโซลาร์เซลล์เพิ่งมาถ้าเขาไม่ติดก็ไม่ติด ก็ลดลงเดือนละห้าล้านแล้วอ่ะคุณจะเอารถอีกไหมอ่ะรถอีกหลังคามันว่างอยู่ก็เอาแสงแดดมาใช้ซะ ก็ลงทุนบนหลังคานั่นแหละครับเนี่ยคือเป็นงานโปรเจกต์ ก็ติดตั้งกันเป็นสองสามร้อยแผ่นพันแผ่น ผมจะทำงานลักษณะนี้แต่ว่าบางทีเพื่อนฝูงทำบ้านนิดๆหน่อยๆผมก็ทำให้ นะครับแต่ก็มีบางบางท่านบางทีบางจังหวะที่ผมไม่ว่างผมก็ไปเอาบริษัทรุ่นน้องมาทำให้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องรอหนึ่งปี ผมถึงจะเข้าไปดูแลได้เพราะว่าสัญญาเขา รับประกันผลงานหนึ่งปีผมต้องรอให้เขาทำตรงนั้นให้เสร็จก่อนครบหนึ่งปีแล้วผมจะเข้าไป support ต่อบางบางท่านก็สงสัยเอ๊ะทำไมพี่เสือมาติดตั้งแล้วไม่ค่อยเข้ามาดูเลยให้แต่บริษัทนี้เขาเข้ามาผมเข้าไม่ได้ครับ เพราะเมื่อผมให้เขาเป็น sub ของผมไปติดตั้งเขาต้องรับผิดชอบตรงนั้นถ้ามีปัญหาปั๊บผมเคลมเขาเลยคุณไม่ต้องกลัวผมอยู่ข้างหลังแต่เมื่อครบหนึ่งปีหมดสัญญาตรงนั้นที่เหลือคือสิ่งที่ผมเซ็นสัญญากับคุณ เซ็นสัญญาลูกค้านั่นเองนะครับเป็นอย่างนั้นอันนี้ขอให้เข้าใจด้วยนะครับหลายคนรู้แต่หลายคนก็ไม่รู้โอ้พี่เสือติดตั้งแล้วหายไม่หายครับผมอยู่ตรงนั้นแหละผมรู้หมดไม่ใช่ไม่รู้เพียงแต่ว่าผมยังเข้าไปไม่ได้เพราะมันยังติดสัญญาหนึ่งปีถ้าผมเข้าไปจับนู่นจับนี่แตะนั่นแตะนี่เดี๋ยวประกันมันจะหลุดประเด็นมันคืออย่างนั้นครับก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับ เพราะใครสนใจว่าเออนี่หนูมีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ผมมีความรู้ทางด้านไฟฟ้าผมมีทางด้านความรู้ทางด้าน mechanic ผมอยากจะเข้าไปดูโรงงานในอุตสาหกรรมอยากจะเข้าไปทำเกี่ยวกับระบบบัญชีระบบไฟฟ้าอะไร มาหาผมได้เลยครับ งานผมเยอะมากขอให้คุณทำจริงอ่ะแต่ว่างานผมเหนื่อยนะครับ เวลาทำก็คือเที่ยวครับ เพราะเวลาไปพักต่างจังหวัดผมไม่เคยพักโรงแรมผมพักรีสอร์ท เขาส่งให้เนี่ยมันไปทำงานหรือมันไปเที่ยววะเช้าขึ้นมาไปนั่งกินอาหารในรีสอร์ทถ่ายรูปกับดอกมงดอกไม้อะไรไม่รู้ ไปเรื่อยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมีห้องอีกห้องเรียกว่าห้องกินไปเที่ยวไป ประมาณนั้นแหละครับ ก็มีไปเที่ยวที่ไหนทานอาหารอะไรที่ร้านไหนที่มันอร่อยก็จะเอามาพูดมาคุยมาเมาส์กันอะไรประมาณนี้เป็นต้น ก็เลยมีห้องนั้นนะครับแล้วก็มีงานมีการน้องคนไหนสนใจอะไรมีปัญหาอะไรก็สอบถามได้ผมยินดีที่จะให้ความรู้ ต้องเรียนว่าผมอายุขนาดนี้แล้วผมเทคมาเยอะแล้ว ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเอ้ยพี่เสือใจดีมากเลยร่ำรวยมาขนาดไหนอะไรไม่ครับ ผมก็อยู่ของผมปกตินี่แหละ เพียงแต่ว่าผมมันนั่งคิดว่าเฮ้ย เราก็ take มาเยอะแล้วถึงวันนี้เราต้อง give บ้างดีไหม แต่ give โดยที่เราไม่เดือดร้อนถ้าเราเดือดร้อนเราก็ give ไม่ไหวหรอกเราจะช่วยเหลือคนอื่นเขาช่วยแล้วเราเดือดร้อนมันก็ช่วยไม่ได้ นะครับมันต้องช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราไม่เดือดร้อน โอเคครับก็น่าจะ clear cut นะครับเรื่อง หน้าที่การงานของผมว่า มีอะไรให้ผมรับใช้บอกมาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวพี่เสืออย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ต้องคิดครับ ถ้าคิดอะไรจะให้พี่เสือช่วยก็พูดมาเลยพี่เสือผมต้องการแบบเนี้ยทำได้เปล่า แต่ผมไม่มีตังค์นะ เออถ้าผมช่วยได้ก็ช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้เฮ้ยร้อยหนึ่งเธอจ่ายได้ยี่สิบบาทได้ป่ะล่ะอ่าอย่างนี้เป็นต้นหรือร้อยเธอจ่ายได้แปดสิบไหมพี่ช่วยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราไปทำบุญที่อื่น หมื่นหนึ่งหายไปเลย ถ้าจะทำบุญอีกวันก็ต้องไปหามาอีกหมื่นหนึ่งแต่ถ้าเราช่วยน้อง ช่วยไปหมื่นหนึ่งเขา turnover กลับมา เขาเอาสิ่งที่เราช่วยไปทำมาหากินได้แล้วเขาเอามาคืนเราแล้วเงินหมื่นเนี้ยไปช่วยคนอื่นต่อแล้วคนอื่นพวกนั้นพอทำมาหากินได้ก็เอามาคืนเราไอ้เงินหมื่นนี้มันไม่หายครับแต่เมื่อกี้ที่ไปทำบุญไปทำเข้าวัดปั๊บพรุ่งนี้เช้าคุณจะทำอีกคุณก็ต้องไปหามาอีกหมื่นหนึ่ง นี่คือแนวความคิดผมครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในวันอาทิตย์นะครับพักผ่อนกันเยอะๆนะครับแล้วคิดถึงผมมากๆเลยนะหวัดดีครับ